เปิด 5 โรคยอดฮิตประจำปี 2568 โรงพยาบาลวิมุตเปิด 5 โรคยอดฮิตปี 2568 จากข้อมูลผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษา โดยโรคที่มีจำนวนผู้ป่วยมากที่สุดได้แก่ อันดับที่ 1 โรคความดันสูง อันดับที่ 2 โรคเบาหวาน อันดับที่ 3 ภาวะไขมันในเลือดสูง อันดับที่ 4 โรคหวัดและโรคทางเดินหายใจ และอันดับที่ 5 กลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรมใน 5 อันดับนะคะจะเห็นได้ว่า 3 อันดับแรกค่ะเป็นโรคกลุ่มไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะเป็นการสะท้อนปัญหาสุขภาพของคนไทยในส่วนของการใช้ชีวิตได้อย่างชัดเจน ทั้งการบริโภคอาหารที่ไม่สมดุล การออกกำลังกายน้อย และความเครียดสะสม ขณะที่โรคหวัดและภูมิแพ้มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับสภาพอากาศที่แปรปรวน และปัญหาฝุ่น PM 2.5 ส่วนออฟฟิศซินโดรมกลายเป็นโรคประจำตัวของคนวัยทำงานในยุคเศรษฐกิจเร่งรีบที่ต้องทำงานหน้าจอเป็นเวลานานและขาดการเคลื่อนไหว สุดท้ายอาจจะสรุปได้ว่านะคะ 5 โรคยอดฮิตในปี 2568 นี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมไทยนะคะที่คนเรานั้นใช้ชีวิตเร่งรีบและพักผ่อนน้อยและก็ดูแลตัวเองน้อยลงค่ะ